สบายดีพ่อแม่พี่นอ้องมุนยู่กับพวกเฮาพี่นอ้องไอ้แม่จันไดนะ้เนาะก็ะสบายดีได้ไหมสบายดีพี่น้องจำได้บพ่พี่นอ้องสถานที่นี้เนี่ยพี่น้องคือโฮงเฮียนนะพี่นอ้องอ่มื้อนี้คุกิวก,กับไอ้แม่จันมีข่าวดีสิมาบอก FC พ่อแม่พี่นอ้องโมสสุขสุขคนแต่เฮาหมู่นํากันเนาะพี่นอนะ้องเนาะอ่าพอดีโรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนที่พวกเฮามาเลี้ยงเขาน้องๆนักเรียน,นเธอนหนึงมา เอาข้องฟ้ามาให้ไอคู่เธอนึงนะพี่น้องเมื่อนี้เป็นนิมิตไม้อันดีที่สุดพี่น้องวกเขาจะได้มาแจ้งข่าวดีพี่น้องเนาะอเมื่อนี้ที่คูกคิวท้ายคลิปหือนแม่นมือวันมือวันซุกที่ตอนแรกแล้วแหละพน้องเรือคงเฮียนแล้วพี่น้องความจริงข่าวนี่แม่นจะแม่นมามือบา้านนี้โอ้พี่น้องแต่ว่าเนื่องจากขัดข้องทางเทคนิคนัดนึงเนาะมือนี้ก็เลยมาแจ้งนำกันพี่น้องข่าวดีที่ว่าก็คือนี่พี่น้อง โงเฮียนนั่นเองพ่อแม่พี่น้องสังเกตเห็นบ่พี่น้องนี่คือมันเป็นโฮเฮียนแบบสิว่าจังได้ปะเครื่องท้าววอนปะพี่น้องบ้าได้บ่เนาะเสร้ามันเสาปูนพี่น้องเนาะที่เพิ่นเฮ็ดมากอ่ะไลายฝาหลายปีแล้วดิพี่น้องฟ้าเออบ่แม่นฟ้าปูนเสา้ามันเสาปูนแล้วก็ฟ้าไม่เฮียพี่น้องเนาะกะพอดีครูคิวกับอายมาแจกอาหารมาเลี้ยงเขาน้องๆนักเรียนหั่นนะก็เลยมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเพิ่นเห็น อ่าสภาพเป็นสีเพิ่นก็นเลยมีความคึดอ,อยากจะต่อเติมเสริมสารองคเฮียนนี่ให้มันให้มันมีสภาพที่ดีขึ้นก็นีพี่น้องเนาะอ่าก็คือมีทางผู้ใ้ญยเจบุญยุททางอเมริกาคนละเนาะผู้ที่หนึ่งก็คือแม่แพมแกวประเสริฐผู้ที่สองก็คือแม่คันนี่นะพี่น้องเนาะอ่าอยุททางอเมริกาคนละเพิ่นไดส้สมทบทุ่นกันเขามากเพิ่นอยากให้คุกคิวกับอายเนาะมาจัดแจงบุรณะกันว่า หรือว่าสิ่อื่นจังใดพี่น้องบุรณ่ะนะหรือว่าต่อเติมเสริมให้มันดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอ่าให้คู่คิวกับอ้ายมาเฮ็ดพาราณสถาที่นี่นะพี่น้องเชิงปัจจุบันเครื่องคล้องต่างๆอุปกรณ์วัสดุคือพวกเขาได้สั่งมาแล้วพี่น้องมือทัดไปก็จะลงมือเฮ็ดเลยเนาะคือเดี๋ยวนี้เห็นมันมาทาทารถเขาเจ้าเขาเจ้าเอาขีา้ทรายมาส่งพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ้งขี้ทรายแล้วก็บ่เดี๋ยวสิพาไป,ไปเบิ้งอุปกรณ์ที่เฮาสั่งมาเนาะพี่น้องเนาะวัสดุเป็นอุปกรณ์วัสดุที่เฮาสัส่งมา เอาหน่องเบนมาเป็นช้างพี่น้องเบนสบายดีทุกเบนลูกสบายดีได้ไหมบอสบายพอไปกินดีดได้ไหมสบายดีบอสบายดีบอสฮะสบายดีไหมมาบอดว่าเขากองคือช้างเบาเท้ตัวนี้กาเพ,พ่อแม่พี่น้องลองติดตามต่างแต่เคสนี่ไปนำการเนาะต่างแต้คลิปนี่ไปนำการพี่น้องอันนี้แม่นสะาพานพงเฮียนทียังบ่ท่านมีการปรับปรุงพี่น้องจะเป็นทั้งสี่เนาะ นอ้นองนักเรียนกันจ้ขึืนห้องจังสีอะไรพี่น้องยามฝนมากกับเทา้าฝนสาดเขากันนาจะเปียกยามหนาวกัน่าจะหนาวพี่น้องเนาะ,ะแม่แพมกับแม่คนนีเพิ่นกันเลยอยาปรับปรุงตัวนี้ให้มันดีขึ้นตัวนี้คือห้องของอนุบาลตัวนี้คือห้องของปอหนึ่งพี่น้องมีครูอยู่สองคนความจริงเล้าห้องเรียนนี่จะบ่เป็นห้องเรียนมวดพี่น้องเนาะมันเป็นห้องเรียนแบบไดรบาพี่น้องคือ คือเป็นทองเห็นแบบประเพชรทองเห็นมูอนอ่ะนะพี่น้องมันไปขึ้นกับมวดอ่าหนึ่งตั้งหากแล้ว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านที่ที่ใกล้กันเติบเล็กหน่อยอนุบาลก็โปรหนึ่งโบซาหมาที่ยวไปเขาเห็นเองได้ก็เลยมีทองเห็นนี่ขึ้นมาพี่น้องเนาะอ่าจบปรนึงแล้วไปต่อปรสองจังไปเขาอยู่นำ้ำทองเห็นใหญ่พี่น้อง,อ,งอืมอาจจะประมาณนี้แหละพี่น้องนี่นี่นี่น เห็นาะพี่นนอรถดำเขาเจะตางที่สาสมาใหา้พี่นนองส่านัำคลองหน่อพี่นนอเนาะ สำหรับซีเมนต์นะพี่น้องซีเมนต์เราจะเอามาฟากไว้เฮือนอันสร้างพี่น้องเฮือนไอ้เคยคู่คิวเองพี่น้องเนาะเนี่ยลังที่สร้างแล้วไปวางเดือนก่อนนี่พี่น้องก็เพราะว่าเอาไใบห,หงเฮือนหันเป็นหงเฮือนที่ไกลหมู่บ้านคนเนะกับยานอันมันเสียนะพี่น้องยานเขาจะเอาไปรักแล้วก็ับเล็กเซนเนี่พร้อมเนาะก็เลยเอามาป้าเป็นนีพี่น้องเพราะว่าเฮือนไอ้คูก่กัเป็นอันห่อพักเป็นอัอนบอสหน่อยหน่อยนะพี่น้อง กับวาบ่ได้แล้วก็แถวบ้านนั้นก็บเขาเจ้าก็บุ่ยูน่ะพี่น้องไปทอตะเกียร์น่ะจำเป็นแต่กับป้าๆอย่างนี้เพราะว่าจังได้กับยะสร้างที่ไปเห็นหมืออื้อหันสร้างกระตองได้เอารถไถนาไปเอาตังไปแล้วก็ตองได้อดันนั้นพี่น้องนำนำกระตองได้แก้ไปเพราะว่ายูห้องเฮียนที่เขาจะไปเฮ็นหันบวกมี่นำพี่น้องเนาะมันค่อนข้างลำบากนำนหน่อยนึงก็สร้างกระตองได้เอาทังเอาตุ๊กแก้ไปหันมะพี่น้องเนาะ ซีเมนต์เฮาก็เลยเหลือที่จะเอาป้าอันนี้ก้อนพี่น้องสังกะกะว่ามือหนึ่งมัดจักกระสอบสังก็จะเอาไปสำนันเนาะเฮาสังเขาจะอายุสามสิบกระสอบพี่เนาะสามสิบกระสอบก็จะมีตัวแดงกับตัวเขียวพร้อมเนาะตัวเขียวก็เอาไปกอตัวแดงก็เอาไปเทพื้นพี่เนาะสามสิบกระสอบต้นครึ่งพี่เนาะเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่เจ็ดเก้าสิบโอเคและสำหรับตัวที่เอาไว้เฮือนเฮาก้อนก็มีตัวนี้เนาะพี่น้องพี่น้อง อันนี้คือได้ไปสั่งเขาเห็ดมาแล้วพี่น้องใหม่ยังหูพี่น้องแต่ว่าดีเนาะใหม่ตัวนี้มันวงวงกบประตูของเฮ็ดอะไรพี่น้องซองห้องเนาะเขาก็สั่งเขาเมาเห็ดบรรจุซองอันพี่น้องโอ้ใหม่คักพี่น้องใหม่ยังหูโอเคกับบุบซันแต่ว่าแน่น,นหน้าดิหน้าเติมพี่น้องกระพอดชี้นิ้วพี่น้องนี่พี่น้องความหน้ามันหดชี้นิ้วทางนี้มันก็ หานอนิวพอดีเลยฟ้ามือหนึ่งเนาะสองอันวงอันนี้มันขนาดมันแมน,มน80พี่น้องเนาะกว้างอยู่8 80สิบเสน้นนะกะ,กะเคียมแล้วละๆๆพี่น้องเอ้นี่เอามาไว้นี่ได้สีหามือแล้วอันนั้นคือเป็นวัสดุที คู่คิวกับอไอ้เดย์ไกะเกมไว้นะพี่น,อน้องเนาะระยะที่ผ่านมาอ่าสีหาหมือแหละที่แม่แพมแก่ปัสเซิร์ตแล้วกัแม่คนนี้สีสมูดเพิ่นได้แจงมาว่าเพิ่นสีหาเป็นเจ้านะนะนะพาวันนั้เนาะกะเพิ่นสีหาเป็นเจ้าพาวแบบอ่ากออินบ,บ็อกขึ้นไปประมาณหาหาก่อนพี่น้องเพราะว่าหกก่อน,นมันสูงเกินไปสาวดิดบล็อกมาประมาณกินไรมาประมาณหาก่อนเนาะดินบล็อกก็ประมาณดูเกือบพอจะลอยพี่น้อง หาก่อนแล้วก็เทคันทับมันจะได้ประมาณเพียงนิดนี่น้องเนาะเพียงนีดเลยแล้วก ا, ต็ตีใหม่ตีใหม่าตีใหม่ไซสแต่ว่าตัวนี้เป็นเป็นแพนำแนำะ้างเนาะตีใหม่ไซสหมายความว่าแพนปัจจุบันก็คือก๊อมาหอดซ้อมนี่ล้วก็เทคันขึ้นประมาณซ้อมนี่ใส่วงกบประตูตัวนี้จะพาก็คือทั้งแม่แพมแกวประเสิร์จยุทั้ง USA แล้วก็แม่คอนีซีสม,มุดที่เพิ่นได้อ่าฝากมาเนาะให้พวกเขาจัดแจงเรื่องนี้อ่หมายความว่าวัสดุพวกเขากระเก,ะเกมได้เบิรแล้ว อย่างยัางบ๊วยเห็นเธอก็คือยังบ๊เห็นอิดบล็อกดินบล็อกขนาดพี่หนอกเพราะว่าดินบล็อกเฮาอันขึ้นแพนแมนก่อนหนึ่งสองพันซองพี่หนอกก่อนหนึ่งสองพันซองเราเขาสั่งรถเข้าออกมาเลยหันมันเข้าออกมาเขาบอกว่าเอออันนั้นอีล่าคาร์บล็อกคืนนะขนาดเอาเอาตังรถตัวตังรถขี่ท่ายมาเลยหันมันเขาจะเอาก่อนหนึ่งสองพันซีเราพวกเขาเอาไม่ได้ก็เลยว่าจะได้ไปสื่อยุตัวันเขาจะเหตุยูติแข้งบ้านน่นแต่ว่า เขาจะาบุมีรถไปส่งเขาก็ต้องแต่เอารถไ,ไทยเขาไปเก๊เอาไี่นะอะเนาะตัวนี้หั่นมันคอนำซางลมนำซางเนาะซ <c oughs> างผูที่ไปเฮ็ดหัน่นซางจะได้สวยเฮอยู่หนึ่งซางจะได้สวยตักหนำตักนำใส่รถไทยนาไปใายทงางทะย,ยังไปแต่ก็อันที่ซองคือซางจะได้ไปคนบล็อกขึ้นรถไทยรถไทยคันหนึ่งกับตังได้ประมาณลอยก่อน,น่นองเนาะเฮาเอาประมาณเจ็ดลอยก่อนอกับตังเจ็ดเที่ยว อันนี้เป็นคอสร้างเนาะสร้างกัออกเครือออกแห้งสวยเหา่านะพี่น้องกัเป็นอันว่าสวยๆกันไปเนาะสร้างก็เป็นสร้างทีมงานคูกคิวเองกัถือว่ยวบามดุดชูฟุชคนก็ได้เฮ็ดบุญสวยเลิกกันไป hẳn เลยเนาะทางทีมงานสร้างทางอ่าพ่อแม่พี่น้องที่เขามาฮับซมติดตามเนาะเป็นกําลังแห่งใจก็ถือว่าสวยๆกันได้เฮ็ดบุญนํากันแล้วก็ที่สําคัญก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเขาก็ขอบใจแม่แพมแก่ประเสริฐแล้วก็แม่คอนนี่ซีสมมุติที่ได้ฮับเฮ็ดอ่าเคสนี้เนาะ เพือออ่อน้องๆเพื่อเด็กหน้อยไทยบาลหน,นกของหน้าคือจังนี้แหละพี่นอ้อ่าคือว่าเด็กน่อยเป็นอนาคตของศาสตร์เป็นน้องแนงของศาสตร์เนาะอ่าประเทศาศาสตร์จะพัฒนาจังไดก็ขึ้นกับเด็กหน่อยในมือนีแหละเพราะว่าพวกเราก่อนนับมือกันนับอายุไล่ไปไล่ไปคู่มือคู่มือแล้วอนาคตก็ขึ้นกับเด็กหน่อยเนาะฉะนั้นเพิ่นก็เล่งเห็นความสําคัญตัวนี้นะเพิ่นจึงหิบหอดทัวร์มาห้าคูคิวก็ว ไอคูคิควเฮดเคสตัวนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจลายเขอให้แม่ทั้งสองทานจงยูดีมีแห้งประ,ะจาจารโลงไพ่ไข้เจ็บปัทนาสิ่งใดกับเขาไฮได้ดังคำมักคำปัทนาผู้ใหญ่ใจบุญที่สวยสนับสนุนหล,ลายๆเคสแล้วก็บเอฟซีที่อาขลับหักเนาะของคูคิวที่ให้การสนับสนุนเป็นการกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์โดยบัวขามโฆษณาเพื่อให้ทรงของพวกเขาม,ราม,มีรายได้ในการต่อ,ตอเติมเสริมสร้างความดีต่อไปนะ ขอหายโบสถสูผู้สุขคนเลยจงมีแต่สีลท,ที่สุขสงบเนาะได้บุญได้กุศลความกันแล้วพบกันพี่นนองแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปพี่นนองสบายดี